สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆแฟนเพจ ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับและช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีไปไก่ นันทกรนะครับวันนี้พามาชมนะครับพื้นที่โฉนดครุฑแดงนะครับ โฉนดครุฑแดงสี่ไร่นะครับไร่ละ แปดแสน บาทนะครับ พื้นที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะครับตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับเข้ามาจากถนนสี่เลนแก่งคอยบ้านนานะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโล นะครับห่างมอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราชประมาณสามกิโลนะครับถึงเลยนะครับห่างเซเว่นก็ประมาณ สามสี่ กิโลแค่นั้นนะครับนี่ด้านหน้านะครับติดลาดยางทางหลวงชนบทนะครับพื้นที่ไม่ต่ำนะครับพื้นที่เสมอถนนเลยนะครับแปลงนี้สวยงามนะครับร่มรื่นในกลางหมู่บ้านเลยนะครับ นี่ด้านในจะเป็นเขาปลูกถั่วไว้นะครับ ตอนนี้ปลูกถั่วไว้เนื้อที่สี่ไร่นะครับสี่ไร่โฉนดครุฑแดงไร่ละ แปดแสน บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หกนะครับ นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังจะติดลำรางสาธารณะนะครับมีน้ำให้ใช้ตลอดนะครับ ใช้ทำการเกษตรเนาะนี่ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านรอบนะครับอยู่ในหมู่บ้านเลยนะแปลงนี้นะครับผม เนื้อที่สี่ไร่นะครับไร่ละ แปดแสน บาทนะครับโฉนดครุฑแดงครับแปลงนี้ นี่นะครับลำรางคลองสาธารณะด้านหลังนะครับ เราน้ำไปใช้ได้นะครับ พื้นที่สี่ไร่โฉนดครุฑแดงไร่ละ แปดแสน บาทนะครับตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ เข้ามาจากถนนสี่เลนแก่งคอยบ้านนาประมาณหนึ่งกิโลนะครับห่างมอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราช สามกิโลครับห่างเซเว่นประมาณ สามสี่ โลครับเซเว่นและตลาดนะครับ มีน้ำใช้ตลอดปีไม่เปลี่ยวนะครับเนื้อที่สี่ไร่ไร่ละ แปดแสน บาทนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หกนะครับติดต่อคุณไก่ นันทกรนะครับอันนี้ทางด้านหลังแปลงเนาะด้านหลังแปลงก็มีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านรอบนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับแปลงนี้นะครับ พื้นที่เสมอถนนเลยแปลงนี้ นะครับพื้นที่เสมอถนนลาดยางนะครับ นี่ทางด้านหลังนะครับด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับไม่เปลี่ยว ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับเนื้อที่สี่ไร่ไร่ละ แปดแสน บาทนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ นี่นะครับด้านในจะปลูกถั่วไว้นะครับก็ทำปลูกถั่วไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับแปลงนี้นะครับพื้นที่สวยนะครับร่มรื่นนะครับเหมาะทำบ้านสวนเนาะใครต้องการกำลังหาอยู่ นะ ได้เลยแปลงนี้นะครับร่มรื่นนะครับผมสวยงามนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หกนะครับ ครับผมสำหรับแปลงนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่แปลงหน้าครับสวัสดีครับ